สวัสดีค่ะ ปุณณพัฒน์ ธนเดโชเดช รหัสนักศึกษา 658914055 นักศึกษา สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยอยู่ที่โรงเรียนบ้านปางสา อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เรามาดูแนวคิดหรือหลักการในการบริหารสถานศึกษาหรือการบริหารการศึกษานะคะ การเป็นผู้บริหารที่ดีเนี่ยจะต้องมีแนวคิดและหลักการในการบริหารการศึกษา การบริหารสถานศึกษา หรือการบริหารองค์กรนะคะ ซึ่งแนวคิดในการบริหารของข้าพเจ้าเนี่ยจะแบ่งเป็น 5 แนวคิดหรือ 5 หลักการที่สำคัญนะคะ หลักการที่ 1 ก็คือ 1 เรื่องของการวางแผนนะคะ การวางแผนเนี่ยเป็นหัวใจของการบริหารนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ การวางแผนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ การทำงานของเราเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายได้ เราต้องมีการวางแผนนะคะ เราต้องมีแผนสำรองนะคะ เราต้องดูว่าเราจะมีการบริหารในเรื่องใด ๆ บ้างนะคะ ในการทำงานหนึ่งอย่างเนี่ยการวางแผนของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ 2 ในเรื่องของการจัดการองค์กรนะคะ จัดให้คนนะคะในองค์กรนั้นมีหน้าที่ในการทำงานที่แตกต่างกันไปนะคะ 3 ในเรื่องของการจัดสรรคนให้เหมาะสมกับงานนะคะ เพื่อที่จะให้บุคลากรทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะคะ ให้เขาทำงานตามความถนัดของตนเองนะคะ 4. การกระตุ้นการจูงใจนะคะ การเป็นผู้บริหารสถานศึกษา เราจะต้องมีแรงกระตุ้นนะคะในการทำงานกระตุ้นนะคะให้ผู้ใต้บังคับบัญชารู้สึกอยากจะทำงานนะคะ รู้สึกตื่นเต้นในการทำงานนะคะ มีแรงจูงใจ มีขวัญกำลังใจนะคะ ให้กับผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ 5. การควบคุมหรือการติดตามประเมินผลนะคะ ผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องมีการติดตามประเมินผลนะคะ การนิเทศติดตามนะคะ การจัดการเรียนการสอนของข้าราชการครูนะคะ แล้วก็มีการติดตามนะคะ การทำงานนะคะของบุคลากรในสถานศึกษานั่นเองนะคะ ซึ่งเทคนิคในการบริหารสถานศึกษาที่สำคัญเลยนะคะ มีอยู่ 3 เทคนิคก็คือ 1 เทคนิคการสื่อสารนะคะ 2 นะคะ เทคนิคการตัดสินใจนะคะ 3 ภาวะผู้นำนะคะ ซึ่งสิ่งเทคนิคที่กล่าวมาทั้ง 3 เทคนิคนี้เนี่ยผู้บริหารสถานศึกษาที่ดีนะคะ จะต้องมีนะคะ พึงมีและก็พึงปฏิบัตินะคะ ผู้บริหารในอุดมคตินะคะ ผู้บริหารที่ชื่นชอบนะคะ ก็คือท่านผู้อำนวยการผจญกุณานะคะ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดูสหราชพระนาคาร ซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้เกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ ผู้อำนวยการผจญเนี่ยเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษานะคะ ท่านเนี่ยให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการศึกษาส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าถึงมีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันนะคะโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงฐานะครอบครัวของนักเรียนนะคะ ท่านเป็นคนที่มีภาวะผู้นำที่เข้มแข็งเด็ดขาดนะคะสามารถตัดสินใจ ได้อย่างเด็ดขาดนะคะเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจในการทำงานแรงจูงใจในการทำงานให้กับครูและบุคลากรในสถานศึกษาให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสร้างความสามัคคีและความร่วมมือกันนะคะในการทำงานนะคะ อีกทั้งท่านยังมีความรู้ความสามารถในการบริหารงานในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิชาการ การบริหารงานงบประมาณการบริหารทั่วไปนะคะหรือแม้กระทั่งการบริหารงานบุคคลนะคะท่านเป็นต้นแบบของผู้ที่มีความเมตตา มีคุณธรรมมีจริยธรรมเป็นแบบอย่างแห่งความดีนะคะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะเป็นคนที่มีเมตตากรุณาไม่ว่าจะต่อครูหรือนักเรียนนะคะท่านให้ความช่วยเหลือให้ความ ชี้แนะให้คำแนะนำนะคะกับเพื่อนครูกับนักเรียนอยู่สม่ำเสมอนะคะในการเป็นผู้บริหารนะคะข้าพเจ้าจะมีวิสัยทัศน์ในการบริหารสถานศึกษาดังนี้นะคะ1เลยจะพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและความเป็นเลิศโดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้มีทักษะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการในยุคศตวรรษที่ 21 นะคะ 2. สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาผู้เรียนโดยให้ความสำคัญกับการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยน่าอยู่และส่งเสริมการเรียนรู้ 3. จะมีการพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นครูมืออาชีพโดยจัดให้มีการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่องและสนับสนุนให้สร้างนวัตกรรมทางการศึกษา 4. การบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพโดยยึดหลักธรรมาภิบาลนะคะและหลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนนะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าวิสัยทัศน์เหล่านี้เนี่ยจะเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะนอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการสร้างความร่วมมือกับชุมชนเครือข่ายต่างๆนะคะเพื่อร่วมกันพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่มีชีวิตที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้เรียนชุมชนและสังคมได้อย่างแท้จริงนะคะข้าพเจ้าเชื่อว่าการบริหารโรงเรียนที่ดีนั้นน่ะควรมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนเป็นหลักโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลและบริบทของโรงเรียนบริบทของสภาพสังคมนะคะเพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถและเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม